รวยระดับเศรษฐีเมืองชุมพรเปิดภาพสามีพั้นช์ วรกาญจน์ เป็นนักร้องชื่อดังในยุค 90 ที่ใครๆก็รู้จักถมร้องเพลงตามได้อย่างแน่นอนสำหรับพั้นช์ วรกาญจน์ เจ้าของฉายา ผู้หญิงตาดำๆ กว่า 10 ปีในวงการบันเทิงพั้นช์ วรกาญจน์ ฝากผลงานเพลงไว้เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเราคงต้องเป็นแฟนกัน วางมือบนบ่าน้ำตาก็ไหลและยิ่งกว่าเสียใจ สำหรับสาวพั้นช์เล้วเรื่องชีวิตครอบครัว เธอได้แต่งงานกับหนุ่มนักธุรกิจเจ้าของโรงงานทอผ้า ที่มีชื่อเล่นว่าปลั๊กที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าชีวิตหลังแต่งงานก็หวานไม่เปลี่ยนเหมือนวันเรกๆที่คบกัน พูดมาขนาดนี้เล้วหลายๆคนก็คงอยากที่จะเห็นเฟนหนุ่มของสาวพั้นช์กันเล้วใช่ไหม งานนี้ทีมงาน 18 Daily ได้รวบรวมภาพมาให้ดูกันจ้า